In New York, I merely riding in my top. And I'm on the block.
นี่บอกว่าจะได้notebook แล้วนะครับ ได้วันนี้ หรือก็จะ300แล้วครับ และมีผู้ติดตามไว้กดติดตาม 90% เลย อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งไว้กันเลยของการคลิปและได้สด ด้วยนะครับ และทำคลิปทำเกมด้วย ในเกมด้วยครับ ก็ผมกำลัง จะ300แล้วครับ ถ้าถึง300เสร็จปุ๊บก็ถึง500ผู้ติดตามนะครับ จะได้โดเนทได้นะครับ ใกล้แล้วครับเนี่ย <laughs> ก็อีกไม่นานนะครับ ฮะ ก็สอบถามมาได้เลยครับกรอกคอมเมนต์มาเยอะๆและทำคลิปกลับไปเยอะๆเลยครับ อย่าลืมกดไลค์ พูดแค่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ครับ กดคอมเมนต์มาเยอะๆและ ของเขานะครับ2ไลค์และผู้ติดตาม3คนเรากำลังทำคลิปก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ สองขอบคุณครับ2ไลค์และผู้ติดตาม3คนจะกำลัง มาทำคลิปและไลฟ์สดนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ และเจอกับหน้าผมนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันนะครับ